ตอนนี้นะคะหลินหลินก็อยู่ที่โครงการไอรินสันทรายนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ work from home กันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ หลายบ้านนะคะก็จะมีขยะเยอะมาก วันนี้นะคะหลินหลินเนี่ยก็จะมาสอบถามกันค่ะ ว่าเขาแยกขยะกันยังไงนะคะ ไม่ทราบว่ามีการจัดการเกษตรอาหารยังไงคะ
ทิ้งลงถังขยะค่ะ มัดใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ทิ้งลงถังค่ะ
นำไปทำปุ๋ยค่ะ
รวมกันแล้วก็ทิ้งถังขยะเลยค่ะ
ถ้าของกินเหลือต้องเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักพืช ซึ่งมีคุณภาพ
เราก็ได้ไปถามว่ามีการจัดการกำจัดขยะกันยังไงแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหลินก็จะมาบอกวิธีที่จะแยกขยะอย่างถูกต้องนะคะ เริ่มจากขยะสดกันเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะว่าจะทำกันยังไง มีขยะ สดนะคะหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็ มีดินนะคะที่จะต้องใส่ไปด้วยหนึ่งกระป๋องนะคะ สัดส่วนนะคะคือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็นำขยะสดเทลงไปในถุงดำก่อนนะคะ และตามด้วยดินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาปักถุงไว้นะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีขยะอีกนะคะ ก็นำมาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ จนถุงเนี่ยเต็มนะคะ พอเต็มแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วันนะคะ แล้วก็มันจะย่อยสลายกันเองนะคะ ในถุงนี้ เพื่อนๆก็สามารถนำปุ๋ยมาใช้งานได้แล้วค่ะ
แล้วขยะอย่างอื่นล่ะคะ เราแยกยังไงคะ
ตอนนี้ค่ะหลินหลินตั้งไว้นะคะ ห้าอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือหนึ่งมีแบบเป็นแบบกระดาษนะคะ แล้วก็สองค่ะ เป็นโลหะหรือว่ากระป๋องนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือแก้ว แล้วก็สี่ทั่วไป สุดท้ายนะคะ ก็เป็นขวดพลาสติกค่ะ เดี๋ยวหลินหลินจะมาแยกให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างเช่น กระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนก็ทิ้งลงไปตรงนี้ค่ะ ในช่องกระดาษนะคะ และ โลหะหรือว่ากระป๋องที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนก็จัดการทิ้งลงไปเลยค่ะ นี่นะคะก็คือแก้วที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ทิ้งลงไปเลยค่ะ ขยะทั่วไปนะคะก็คือเป็นขยะที่ไม่สามารถ Recycle ได้ค่ะ และมีการย่อยสลายนะคะ เพื่อนๆ สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าใช้กันเยอะนะ ทิ้งนะคะ และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นขวดพลาสติกนะคะ ก็ทิ้งไปเลยค่ะ ในตรงขวดพลาสติก นี้นะคะเด็กๆก็จะฝาก สาม อาร์ กันค่ะ R แรกนะคะก็คือ Reduce ค่ะ ก็คือลดพื้นที่ฝังกลบขยะและลดขยะนะคะ สอง Recycle สามารถนำขยะหลอมผลิตกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ และลดการใช้พลาสติก เพราะว่าพลาสติกเนี่ยใช้เวลาการย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปีกันเลยค่ะเพื่อนๆ ขยะ Recycle ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างก็อย่างเช่น กระดาษ แก้ว กระป๋อง เป็นต้นนะคะเพื่อนๆ R ที่สามนะคะก็คือ Reuse ค่ะ ก็คือการใช้ซ้ำนะคะ อย่างเช่น กระดาษสองหน้าค่ะ ที่นำกลับมาใช้ใหม่นะคะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สาม อาร์ ค่ะ Reduce Recycle และ Reuse นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ในการแยกขยะ เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นอะไรติดตามกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย